ก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับเราในรายการ Flutter Gamer TV วันนี้เราจะมาเล่นเปียโนเพลงอะไรไม่รู้มันไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวค่อยอ่านชื่อเอง อันดับเพลงก็คือเพลงที่7โอ้ย อันดับเพลงก็คือเพลงที่7นะคะ เดี๋ยวอ่านชื่อเอา นี่ โอเค แล้วก็ใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้ เดี๋ยวเราจะมีชื่อ เกมไว้ให้ดาวน์โหลดกันข้างล่างนะคะ ใต้คลิปเลย ไปดูกันเลย ถึงตอนเร็วกันแล้วนะคะ ก็มาถึงจุดสิ้นสุดกันแล้วนะคะ เกือบจะถึง 1,000 อยู่แล้วเชียวแต่ก็ไม่ถึงนะคะ แต่ก็ดีใจด้วยเพราะเราได้อัพ ขึ้นมาเป็นที่ 82 กันแล้ว เราก็ได้มงกุฎเพิ่มอีก 1 มงกุฎ ตอนนี้อยู่ที่มีเสียงรบกวนก็ขอไปด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 26 นะคะ อีกนิดเดียวจะแซงพี่อีกหนึ่งคนได้แล้ว ก็ใครอยากจะได้รับความสนุกแบบเราได้ลุ้นว่าจะนำใคร บ้างไหมอะไรประมาณนี้ก็ แนะนำให้ไปโหลดมาเล่นนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเล่นเพลงให้ฟังแค่นี้นะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดแชร์และ Subscribe เราด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย มีอะไรที่อยากให้เรา ลองอัพคลิปก็สามารถ ทักเฟซหรือไลน์ หรือว่าเม้นบอกใต้คลิปได้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ